ปลูกต้นไม้โตเร็วกว่าใครเห็นผลทันใจเพราะใส่เสื้อแอมนุกมะม่วงแบบนี้มันมีที่ไหนหนึ่งร้อยกิโลขึ้นไปเพราะใส่เสื้อแอมนุกเป็นเงินเป็นทองก็ได้จะหายากแค่ไหนก็ใส่เสื้อแอมนุกโดดเด่นใส่เท่ใส่สบายผ้านุ่ม
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในแมป Grow a Garden นะครับ ก็ไปให้อาหารสัตว์กันต่อเลย หิวไหมเนี่ย โอ้โห หิว หิวทุกตัว อืม อยู่นิ่งๆหน่อย อืม อิ่มยัง โอเค เก็บแอปเปิลมา ไม่เก็บดีกว่า เอาแก้วมังกรให้พวกสัตว์กินก่อน โอเค อ่ะ โอ้ อันนี้เอาไปขาย อันนี้เอาไปขาย เอาไปขาย กินเดี๋ยวฟันแตก อิ่มยัง ยังไม่อิ่ม โอเค อันนี้ผมถ่ายตอน เที่ยงเที่ยง ถ่ายตอนเช้าเช้าอ่ะ ผมถ่ายตอนเช้าเช้านะ แล้วก็มาตัดเอาตอนกลางคืน ก็คืนล้างบาปด้วยดิ ไอ้คืนล้างบาง ล้างบางหรือล้างบาปนะ โอเค หนูอิ่มยัง อิ่มแล้ว ต่อไปก็ไอ้เม่นกับไอ้แมว ไหนล่ะ เม่นมานี่ ตอนแรกผมนึกว่า ผมนึกว่าจะให้เป็นร้อยนะไอ้เม่นเนี่ย ก็นึกว่าเลี้ยงเม่น เกือบ เกือบทิ้งเม่นไปแล้วนะ ตอน ตอน ตอนยังไม่ได้อัดอะ ตอนยังไม่ได้อัด อี พี สองอะ เกือบทิ้งเม่นไปละ แบบ ก็เคยลองให้แก้วมังกรกินไปแล้วครับ สองรอบ มันก็เพิ่มมาเยอะนะครับ แต่ก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะเป็นกับตัวอื่นนะครับ ก็นึกว่ามันจะไม่เป็นแล้วครับ แบบเขาแก้ไขให้มันไม่เป็นอะ โอ้ ติด นึกว่าเขาแก้ไขแบบให้มันกินเยอะขึ้น อุ๊ มะม่วงโตละ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยเก็บ อืม เดินเหยียบแมวเฉยเลย ไหนเม่นน่ะ เดินไปทางนู้นแล้วเห็นเมื่อกี้ นี่ไง อืม เดินไปไหน อาหารอยู่ทางนี้ เออ เออ กินไป โอเค โอ้ยแหลก โอเค แก้วมังกรมา ให้หมด เม่นไปไหนแล้วเมื่อกี้ เม่นยังไม่อิ่ม สัตว์ตัวอื่นอิ่มหมดแล้ว อาเม่น ตอนแรกเกือบเอาไปขายแล้วเม่น เม่นขายได้กี่บาทวะ อยู่นิ่งๆหน่อย เออ อิ่มไหมเนี่ย ไม่อิ่มต้องเก็บมาอีก เหลือไหมเนี่ย เหลืออยู่ เหลืออยู่ เปิดเพลงดีกว่า ระบายอารมณ์หน่อย อืม เก็บมา โอเค ใกล้เต็มละ อ่ะ อีกหนึ่งอัน เดินมานี่ดิ ไปไหน โอ้ย เนาะ อ่ะ จะกินไหมเนี่ย ฮะ ไม่กินเนาะ อืม โอเค เต็มหมดละ โอ้โห แก้วมังกร เหลือแค่อันโกลเด้นอันเดียวเนี่ย อันที่ติดทองอ่ะ ถ้าติดทองติดช็อก ติดน้ำแข็งติด ติดอะไรนะ เรนโบว์อ่ะ ติดแบบทุกอย่างอ่ะ น่าจะขายได้เป็นร้อยล้าน โอเค มะม่วงเก็บมา อืม โอ้โห มะม่วงทองคำ มะม่วงทองคำ อืม ยังไม่หมดใช่ไหม ง่าย มันปีนได้นี่หว่า เก็บกระบองเพชรก่อน โห ลูกยังใหญ่ อืม ไป เก็บกัน เก็บกัน โอเค เก็บไว้เมื่อกี้ โอเค โอ้ย มะพร้าวทองใช่ไหมเมื่อกี้ เสียงวิ่งอยู่เมื่อกี้ ใช่ไหม มะพร้าวทองใช่ไหม อันนี้มันแค่ติดช็อก ติดช็อกสิบกิโล อันนี้คืออะไรวะ เนื้อเอาไปเติมไป เต็มไหมเนี่ย ไม่เต็มต้องเอาอีกอัน ติดช็อกมันใส่ไม่ได้ นี่ไง เก้าดีไหม โอเค มันคั้นเร็วนะ เดี๋ยวนี้ไอ้น้ำผึ้งตรงนั้นเนี่ยมันคัดเร็ มันคั้นเร็วละ ตอนนี้แค่สามสิบวิเอง โอเค ทำยังไงเนี่ย ทำอะไรเนี่ย ต้องเอาของที่อันนี้มา เร็วๆ อ่ะ ขอบคุณ อืม มีอะไรบ้าง กดผิด มีอะไรขายบ้าง อืม อันนี้คือ ต้นอะไรไม่รู้ไม่ซื้อ ต้นอะไรเนี่ยไม่รู้ไม่ซื้อ ไม่ซื้อ เพราะว่ามันไม่ได้ขาย อืม อุ๊ยเก้าอี้คือซื้อมา อันนี้ซื้อไปยังวะ ซื้อแล้ว แป๊บนะ โอเค ไป ทำไมมันเอียงเนี่ย อืม ผมมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เวลาผม จะทำอะไรที่มัน ทำกับสวนเนี่ย มันจะไม่ให้ทำอ่ะ อืม อันนี้คือ โอ้ย มันเอ็น แล้วนี้ล่ะ กลางเนี่ย โอ้ยเนาะ อืม เออ ต้องอันนี้ อุ๊ย เกิน อืม ตรงนี้แหละ มีรังผึ้งข้างบนด้วย โอเค อย่าสะดุดไฟนะ เดี๋ยวมันแตกอีก <laughs> โอเค <coughs> เก็บข้างบนมา โอเค เก็บมา เก็บทั้งทุกอย่างที่เก็บได้ อันนี้ยังไม่โต ไม่เก็บ มะม่วง แป๊บเดียวเอง โอเค เก็บมะพร้าว มะพร้าวติดทอง ใช่ไหม ใช่ มะพร้าวทองสองอันแล้ว อะไรเนี่ย อืม โอ้ยตกต้นไม้ คือขึ้นอันนี้มันขึ้นยากเกิน ไปขึ้นไป โอ้ยหนอ ขึ้นยากเหลือเกิน โอเค ไอเรื่องแสงนี่คืออะไร มะพร้าวเรืองแสงอะ อุ <laughs> ติดทั้งสอง เอออันนี้มันติดทองกับติดน้ำผึ้ง เพราะฉะนั้นเราไม่ เราไม่เอา เราไม่เอาไปใส่น้ำผึ้ง เพราะว่ามันขายได้ เกือบตกต้นไม้ โอเค เก็บไป เก็บไป เฮ้ย เดี๋ยว เพลงนี้มาจากไหนโกอากาเด้นไม่มีไม่ใช่หรอ เสื้อแอมนูบมีทั้งสองสีให้เลือกซื้อ แต่ใส่แล้วก็ไม่นูบ กดซื้อได้หน้าโปรไฟล์ Thanks for watching อ๋อ เพลงโฆษณา โอเค เอาของไปขายก่อน โอเค อืม โอ้ย ประตูหาย เอ้า อ๋อ มันอยู่ในนี้ยังไง โอเค แล้วลากอันนี้มาทำไมเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจลากนะเนี่ย โอเค ประตู ทำไมเอาออกมาไม่ได้ล่ะประตู ออกมาไม่ได้ อ๋อ ต้องสปอนในที่ดินตัวเอง โอเค เข้าใจแล้ว อ่ะ โอเค วางไว้ตรงเสาเลย ขยับเก้าอี้ดีไหม หรือว่าไม่ต้อง ไว้อย่างนี้เลยเนาะ สะดุดเสาไฟนั่นหักแล้ว ไม่หักหรอกแค่ผู้เล่น <laughs> เออ นี่โตยังยังไม่โต โอ้ยสะดุดเสาไฟอีกแล้ว หักแน่เลยอ่ะ ยัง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 ไม่บีบ ยังไม่บีบ โอเค โอเค เก็บแอปเปิลมา เอาขายก่อน อืม โอเค สามหมื่นกว่าเองเหรอ โห ขายได้น้อยจังของพวกนี้ โอเค เอาไอ้มะพร้าวที่ได้มาเมื่อกี้ไปปลูกก่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์อยู่ restock อะไรตอนนี้เนี่ย มีอะไรขายบ้างดูดิ มีแต่เกลือแน่เลยอ่ะ มีแต่ของเกลือแน่เลย นั่นไง ของหลักพันไม่ค่อยเอามาขายอ่ะ อยากได้ของแบบหลักล้านอ่ะ แบบหลักยี่สิบล้าน สามสิบล้านอ่ะ เพราะว่าตอนนี้ผมมีเงินสามสิบล้านครับ ก็เยอะอยู่นะ แต่โคตรน้อยเลย เขาบอกถ้ามีเงินเป็นล้านล้านก็ถือว่าจนมาก อันนี้มีช่องหนึ่งนะครับ อันนี้มีช่องหนึ่งบอกนะ ผมไม่ได้ ผมไม่ได้พูดออกมาเองนะ มีช่องหนึ่งบอกนะครับว่า ถ้าเรามีเงินเป็นล้านล้านบาท เราก็ยังจนมากๆนะครับ แต่ผมก็ลืมแล้วนะครับ ว่าคลิปไหนผมก็ไม่ได้ดูเป็นปีแล้ว นะ โอ้ยพรุ่งนี้โตช้าจังวะ เก็บแอปเปิล แอปเปิลยังโตเร็วกว่าอีก หัวติดไปแล้ว มะพร้าวมา อ่ะ อันนู้นติดน้ำผึ้งหรือว่าติดอะไร อืม เก็บไป นี่มีติดทอง โอ้ยติดเรนโบว์ หืม ติดเรนโบว์นั่นน่ะ อืม ติดเรนโบว์ ไหนอะ ไอ้ที่ติดเรนโบว์เมื่อกี้ อ้าว อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่อ่ะ อืม มันดูไม่ออก เก็บมา อืม ตอนนี้ก็ต้นมะม่วงเราโตแล้วนะครับ เผื่อใครไปดู อี พี เมื่อกี้มา อี พี สองนั่นเอง โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ